สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับ นี่เรามาดูรถใหม่นะครับ เป็น kobelco sk200 นะครับ SM นะครับ นี่จะเป็นรุ่นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้จะไม่มีที่ดูดน้ำมันแล้วก็ไม่มีกล้องหลัง แล้วก็ไม่มีไฟท้ายนะครับ เป็นรุ่นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เราจะมาตักลูกรังนะครับ ใส่10ล้อนะครับ เดี๋ยวเราไปเอา10ล้อกันดีกว่านะครับ10ล้อก็จอดอยู่นี่นะครับ เราจะไปเอา10ล้อนะครับ
ที่กัด
เอาคันใหม่มา
25 ตันครับ
ตักหินนะครับ ตักหินไปลงไหนครับเนี่ย
ตรงหน้างานกันทละครับ
โอ้โหไกล
สารคามครับ
ใหม่ๆเนาะท่านผู้ชมกลิ่นเก๊กก็ยังติดอยู่นะครับ คนขับรถก็ได้ใหม่2คนเลยนะครับ ได้ลงตัวแล้วของผมก็จะ เอาเสียแล้วคนขับมาแล้วผมขับคันไหนครับคันนี้หมอ
คนขับไหนครับ
เอาคนขับแมคโครมาแล้วไงครับ
อ๋อจะให้เสียนุขับ10 ล้อรอรถใหม่นะครับ
อ๋อโอ้รอรถใหม่เหรอครับรถใหม่มาวันไหนครับ
เสียนุจะเป็น คนส่งน้ำมันให้ผมด้วยนะครับ
โอ
เป็น้ผู้จัดการของ ผู้สกุลดัมปิ้งปูด่วนนะครับ
โอ้ผู้จัดการมาเมื่อปี
เนี่ย ไปดูหน้างานให้
โอ้นิ่มนิ่มนิ่ม สงสัยเล่าห่างโดน
15 ปีผมก็ขับแล้วเมื่อวานเนี่ย
โอ้ คือกันกับไออาร์หรอมั้ง คล้ายๆกับไออาร์ว่าข้างโดน
เนี่ย
แรกๆไอ้เป็นอย่างนี้ล่ะ
ถ้าในเขามือเลย แต่มัดมือดิเขามือเรากอมใช่
โอ้สวยๆนะครับ เอาไปลงสารคามใช่ไหมครับ
ไปธนาคารครับ
ลายหมดนะครับ รถลายหมดเลย โอ้เอากระจกมาแทนนะครับคันนี้ บางแล้วมันบางแล้วต้องซื้อใหม่
โอ้ยเนี่ยมันยังบ่หนัก
โอ้ซื้อใหม่มาใส่ซื้อใหม่มาใส่รถใหม่กับสมกับรถใหม่เนี่ยเสีย
โอ้สมัยได้ขัดออกสมัย
ฮะ
ยังบากแล้วก็อยากอายคนเนาะ
<laughs>
มาบอกว่าสติกเกอร์งามมีเนาะ
แมนแมน หลังตักหินเลยนะครับ
นี่อ้าว ไปไหนครับนี่
อ๋อ ผมก็เดินอ้อมๆนี่แหละครับ
เดี๋ยวเราอ้อมบอก
แมนเดินอ้อมๆรถนะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับ โอ้ยกินเจกกินเจก
ไปดูตูดแมคโครครับไปดูตูดแมคโคร
ดูตูดใช่ไหมครับ
ดูตูด
เอ้าแลนเจ้าเขียวเนี่ยครับผม
ประมาณ3-4 เที่ยวแล้วเดี๋ยวเอารถตักเอาก็ได้ครับอันนี้ทดส้อบไปเฉยครับ
โอ
แต่รถตักอยู่นี่แหละ
รถตักใส่นี่ โอ้ตักได้อยู่บ่นี่
ได้ มั้ง ไม่แน่
อ๋อได้อยู่บ่ โอ้ยสุดยอด เหลี่ยมมองในรถใหม่ๆเนาะครับแกะกล่อง กินเกกก็ยังอยู่นะครับ
ใจเย็นปิดจมูกได้ หาทางเด้อ เทปปิดเทปยังครับเนี่ย
ไม่ต้องปิดหรอกครับ
โอ้ บ้านนกแก้วตรงกลางมองครับเนี่ย
ปิดเดียว บ่ปิดเดียว ปิดกับปิด อ๋อแอร์มันจะเย็นซอยๆแล้ว เอา อ๋อสบายเลยนะครับ ผมเนี่ยสบายเลยนะครับ <laughs> ขับรถ10 ล้อรอเนาะท่านผู้ชม นี่มาดูสดทรงองเอวนะครับ ใหม่ๆเนาะท่านผู้ชมอะไรก็ดีนะครับ เราต้องดูตอนเก่าๆนะครับผม จะรักษาได้เท่าไหร่เนาะ มีแต่ยูทูบเบอร์นะครับนี่อันนั้นก็ช่องคู่ตระกูลดำซิ่งบุญด่วนอันนั้นก็ช่องเดอะเมกานะครับก็พอแล้วนะครับน่าจะพอแล้วมั้งนะครับ ไปดูหน้างานกันเลยนะครับ หน้างานจะเป็นยังไงนะครับ
แยกตาบอกใครๆเดี๋ยวพ่อก่อน
เอาแล้วเดี๋ยว
ตักไปใคร
ไปดูหน้างานกันเลยครับผม